สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ยินดีเด้อสภาพค่ะเชอะแฉะแม่ใหญ่ใหม่อยู่นี่ ปูเดี๋ยวพี่ใหม่ไปหลัง ไปหลังเวทีแป๊บ ได้ไปไปจ้ะไปดูหลังเวทีก่อน
คุยก่อนก็ได้ค่ะ
เออคุยไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรแม่แม่เขาถ่ายคลิปไปด้วย
อ่าถ่ายคลิปไปด้วย
แม่
<laughs> จ้าจ้าค่ะค่ะถ้าถ้าน้องปูอยากไปนอนบ้านแม่ใหม่ก็ได้ค่ะวันนี้ค่ะอยู่ใกล้ๆค่ะ <laughs> เตรียมห้องไว้คอยละ <laughs> เตรียมห้องไว้คอยละเพราะแม่ใหม่อยู่กันสองคนตายาย <laughs> ไม่มีใครเลย
โอเค อยู่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายค่ะ
ใช่ใช่ใช่อุ่นใจได้ค่ะ อุ่นใจได้แหทีนี้บ้านแม่เอง แม่คุม
พี่กูต้องเขาเรียกว่าอะไรนะพับกางเกงอะ
อ่าอ่าอ่า
กางเกงแล้วก็ใส่เกิบ
แม่กลัวยุง อ่าอ่า
แสะเออ
แม่กลัวยุงเมื่อแม่กลัวยุง เป็นยังไงพี่สอง เป็นยังไงคะแฉะแฉะเลยมาน้องปูมา
เขาให้ไปได้เหรอ
ได้ได้ค่ะ เพราะว่าพี่พี่เกรงใจพี่เขาไหมเขามาจากลำนาลายแล้วเขาเฝ้าแบบ กลัวหมามันมาคุยแบบของที่เราไปฝากน้องไง แต่แต่ก็ค่ะยัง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 ไม่มา แต่ก็นั่นน่ะ เจอแล้วกว่าจะเจอเหงื่อตกเลย เหงื่อตกเลย อยู่ในถุงเสื้อ เพราะว่ามีแม่คนนึงเขาอยากได้เสื้อเขารักน้องอุ๋งอิงมากแล้ว แม่ก็เลยมีสองตัว แม่ก็เลยเอามาฝาก ตัวหนึ่งอยู่ในถุงเสื้อของแม่จัน มีขนมจีนมาฝากเด้อน้องบิวตี้ ค่ะสวัสดีค่ะ พอดีกลัวกลัวหมามันจะมากินเพราะว่า เอาข้าวเหนียวกับหมูแดดเดียวมาฝากกับน้องด้วย ก็เลยกลัวหมามันมาคุยเกรงใจก็เลยชวนน้องปูมา <laughs>
สองรอบสามรอบเลยตัวเก่า
ไอตัวเล็กอะใช่ไหมมันมาวนใช่ไหม
ตัวแม่ลูกอ่อน
เออ
มันได้กลิ่นอาหารหรือเปล่าคะมันเออ
ใช่ได้กินหมูทอด ได้กินหมูทอด รถเครื่องไฟ ข้างหลังกำลังปูกันค่ะพี่น้อง
เพราะว่าไม่เสร็จอะว่า test ไฟอะไรสี่สี่ทุ่มขึ้นอะค่ะ
น่าจะไม่
สี่ทุ่มไปแล้วอะ
ไม่ได้ check sound หรอกเนาะวันนี้เนาะ
ไม่น่าจะเช็คหรอกค่ะเพราะว่า
เออเพราะว่าไม่ทัน
มันไม่ทัน
ค่ะน่านไฟมาแล้ว เชิญลงนะคะ คนดูแลน้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ต้องพับขากางเกงอะค่ะเพราะว่ามัน
นั่งเล่นทางโน้นได้ไหม ได้นะ เรานั่งเล่นคอยก็ได้นะ
ไม่กล้านั่งของ
ไม่กล้านั่งใช่ไหม <laughs>
ยืนแล้วกัน
ยืนยืนรอก่อนก็ได้
ฮัลโหลค่ะพี่ปูไปอยู่หลังเวทีค่ะพี่อยู่ตรงไหนไม่น้องยังไม่มาค่ะพอดีปูมากับแม่แม่ฮักอีกคนนึงเขาเอาขนมจีนมาให้น้องแจกเออน้องๆในวงมาเดินเดินมาข้างหลังก็ได้นะใช่เพราะว่าตอนนี้น้องยังไม่มาหรอกแต่ปูเดินมาดูของกับพี่เขาเฉยๆค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ อันนี้พ่อฮักจากไหนนะคะ
ลำนาลาย
ลำนาลาย ชื่อชื่ออะไรคะพ่อ
ชื่อเชนครับ
ชื่อเชนนะคะ พ่อเชนก็เป็นคนที่หิ้วหนักมากขนมจีน <laughs> ช่วยกันหิ้วกันมาเหงื่อซกเลย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ จากบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืมหลวงพ่อมา survey แล้ว มา survey แล้วเป็นยังไงเนาะกำลังกำลัง มันช่วงฝนตกมันก็ทำอะไรไม่ได้อะเนาะชีวิตต้องสู้ หาทุกที่เลยนะเหงื่อตกอ้าวแล้วแล้วรถพี่อ่ะ
ตกแรง
ก็หาไอ้นั่นไม่เจอแล้วนี้รถพี่อ่ะปรากฏว่าไม่ไม่ได้ล็อก
อ๋อ
ยิ่งยิ่งตกใจไปใหญ่เลย อ้าวทำไมไม่ล็อกรถว่างั้น รถข้างหน้าติดลม <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรามา
มากับแม่ค่ะ
จ้าจ้าค่ะ
เจอเจอกันนู่นหลายงานไอ้นู่น
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากไหนเอ่ย
เทพค่ะ
อันนี้สีเทพทั้งคู่เลย โอ้ค่ะ
ตามน้องมาตลอด
ตามตลอดเลยใช่ไหมคะ แม่ก็ตามตลอดเหมือนกัน
เราจะมาดักรอดักซื้อเสื้อที่นี่ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีไม่มีเสื้อหมด แม่ก็อยากได้ได้รุ่น
เนี่ยอ่าใช่ใช่
สีม่วงอ่ะแม่อยากได้สีม่วง
เออหนูก็ชอบสีม่วง
ใช
สีม่วงสว่ย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเขาให้สั่งจองใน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 เพจ
มันไปจองตรงไหนแม่เข้าไปไม่เป็นอ่ะ
มันอยู่
เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิงไหม
อ่า
อ๋อ แม่เข้าไปรัตนาพรแบนไง อ๋อต้องไปหาพ่อแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วไม่ไม่รัตนาพรแบรนด์นั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่าจะจองตรงไหนไง ตรงข้อความส่ง message ตรงไหนอะลูก
ส่งข้อความ message
นั่นน่ะมันอยู่ตรงไหนลองหนูลองเข้าไปให้แม่ดูหน่อย
โทรศัพท์หนูก็ช้าช้าเน็ตมันมาในป่าเลย
รัตรัตนาพรแบนน่ะนะแม่
ใช่ใช่
แม่ก็ไปเม้นอยู่ว่าแม่จะเอาสีม่วง
ใช่หนูว่าเอาสีม่วง
เบอร์ L
หนูโทรหนูสั่งแล้วมันไซส์ไซส์ใหญ่มันหมดไงมันจะไซส์เล็ก
แม่จะเอาเบอร์ L อันนี้ อันนี้แม่ฮักชื่ออะไรนะคะ
ยังไม่ตั้งชื่อเลยตามน้องมาตลอดแต่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
<laughs>
ตามน้องแต่ออดิชั่นเลย
โอเคสุด
ตามมาตลอด
สุดยอดค่ะ สุดยอด
ใช่เราเป็นพลังเงียบ
อะไรเงียบโอเค
อยู่ในอยู่ในพลังเงียบอยู่เป็นสมาธิอยู่ในพลังเงียบ
โอ้ค่ะ ของแม่อยู่บ้านโฮมฮัก
ที่อยู่ไหนคะ
อยู่เนี่ย อยู่โคกสูงท่าแดงน่ะ ค่ะ ก็เลยทำขนมจีนมาหนึ่งร้อยชุด ชุดละยี่สิบบาท
วันนี้น้องไม่มาเหรอ
ค่ะยังยังยัง
ไม่มันมันต้องพิมพ์ในเพจ
อ่ะเอาไว้แค่นี้ก็ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ